ที่แรกเดี๋ยวเรา จะมาโผล่ตรงที่สถานีชื่อว่า People Square นะครับ People Square ก็บอกว่ามันเป็น อะไรนะ เป็นที่รู้เป็น square ที่แบบมีชื่อเสียงของ เซี่ยงไฮ้มีชื่อเสียงยังไงหรอตอบไม่ได้ ตรงนี้ก็คือเป็นประมาณว่า People Square ก็น่าจะเป็นแค่ square ธรรมดาที่แบบเปลี่ยนรถธรรมดานะครับ แต่ว่ามันมีอะไรพิเศษกว่านั้น แต่ว่าเรามา People Square เนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะไป ถนนนานจิงกันนะครับถนนนานจิงโรดซึ่งเป็นถนนที่แบบ shopping center อะไรเงี้ยวันแรกๆเราก็ ไปไหนมาไหนไม่ค่อยเป็นใช่ไหมเราก็ขอแบบ เอารอบๆแถวๆโรงแรมก่อนละกันแล้วก็ไปช้อปปิ้งก่อนละกันจะได้แบบว่าศึกษาเส้นทางไปด้วย ที่สถานี People Square เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น ตรงกลางของถนนนานจิงนะครับถนนนานจิงเนี่ยคือมันจะยาวมากเลยเขาบอกว่ายาวประมาณ5กิโลเมตรนะครับมันจะมี West นานจิงแล้วก็มี East นานจิงแล้วก็มี People Square เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวบอกที่มาก่อนถนนนานจิงเนี่ยคือเขาตั้งชื่อนี้มาเนี่ยมันมีที่มา เนื่องจากถนนมันยาว5กิโลเมตรใช่ไหมครับจาก West ไปถึง East เนี่ย มันก็เลยต้องแบบเดินนานๆมากเลยไงเราก็แบบเดินกว่าจะถึงแบบนานจริงเลยอ่ะอันนี้ก็คือ ที่มาของ ถนนนานจิงนั่นเอง เชื่อได้ไหมเนี่ย เอาเป็นการเป็นงานแล้วกัน นานจิงเนี่ยคันจิมันก็คือตัวนานเนี่ยก็คือตัว ภาคใต้นะครับ ส่วนจิงเนี่ยก็คือเป็นเมืองหลวงนะครับเพราะฉะนั้นนานจิงก็คือแปลว่าเมืองหลวงทางภาคใต้ทางด้านใต้นั่นเองนะครับมันจะมีเป่ยจิงนะครับเป่ยจิงก็คือเมืองหลวงทางด้านเหนือก็คือปักกิ่งนั่นแหละอันนี้คือเป็นนานจิงนะครับ ส่วนตงจินก็มีตงจินคืออะไรตงจินก็คือโตเกียวนั่นเองที่บิวสั่งมานะครับก็คือ เรียกว่าตงจินตัวคันจิคือตงจินนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินถนนนานจริงๆกันดีกว่า เราก็เห็น ไม่รู้ทางรูไหนก็ไม่รู้ว่ารูซ้ายหรือรูขวาก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือถนนนานจิงนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนเดินตามคนหมู่มากเข้าไปเห็นตึกแล้วอันนี้น่าเป็นห้างขายของนะครับมีไนกี้ข้างล่างด้วย เราก็เดินตามคนหมู่มากไปที่ถนนนานจริงเหลือเกิน อันนี้ก็น่าจะเป็นห้างสักห้างนึงอันนี้ชื่อว่าอ่านแบบภาษาญี่ปุ่นคือชินเซไกคือโลกใหม่ New World ป่ะ อันเหลือบไปเห็นชื่อภาษาอังกฤษ New World จริงๆด้วย New World Emporium อันนี้คือข้างหน้าถนนหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ อ่านไม่ออก อ่ะเราเจอแล้วอันนี้คือชื่อถนนนานจิง โฮโดเกียวหรือเปล่า ถนนนานจิง pedestrian นี่หน้าถนนนานจิงก็จะมีรูปคนนานจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้คือเป็นป้ายถนนเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในถนน นานจริงๆกัน เข้ามาในนี้มันก็จะแบบมีห้างขายของเป็นแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยอาดิดงอาดิดาส อีดออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเราแบบ จริงๆในโตเกียวก็มีนะแต่ว่าเราวันแรกๆเราไม่รู้จะไปไหนกันเราก็เลยเอามาเดินแหล่งช้อปปิ้งกันละกันวันนี้ก็มีนี่ด้วยอันนี้คือรถไฟแบบให้นั่ง ไม่แน่ใจเสียตังค์หรือเปล่ามันไม่ควรจะฟรีใช่ไหม มันควรจะต้องเสียตังค์ โอ้โหร้านขายของละลานอลังการงานสร้าง เขาบอกว่าถนนเนี่ยมันจะมีของกินแบบขนมแบบว่าคือเหมือนซื้อกินแล้วเดินไปเที่ยวอะไรเงี้ยกินไปเดินเที่ยวไปอะไรเงี้ยได้เยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่า โอ้ยดูลิ้นจี่นี่สิแบบ ลิ้นจี่จักรพรรดิหรือเปล่าเนี่ยมัน ใหญ่มากอะไรขนาดนั้น โอ้นี่ก็มี ไก่เป็ดหมูเห็ดเป็ดไก่ขายด้วย พวก หมูเห็ดเป็ดไก่แห้งก็มีขายอยากซื้อไปมากเลย แต่ว่าเอาเข้าโตเกียวไม่ได้ถ้าเอาเข้านี่คือแบบโดนปรับโดนจับเลยน่ะ โอ้ยอันนี้คือพุทราแห้งใช่ไหมเนี่ยน่ากินมากเลย เห็ดแห้ง โอ้นี่เป็นของแห้งเป็นผลไม้แห้งก็น่ากินอีกแล้ว คือเข้าไปดูแล้วแบบว่าอยากจัดเลยอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวรอวันจะใกล้ๆจะกลับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเหลือตั้งไหร่เราค่อยมา โถมตังลงไปให้หมดกัน แต่ต้องซื้อดีด้วยนะบางอย่างห้ามเอาเข้าญี่ปุ่นไม่งั้นเดี๋ยวแทนที่จะกลับถึงบ้านดันไปติดคุกที่ญี่ปุ่นแทนไม่ได้ห้ามเอาพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรอย่างนี้เข้าเลย อันนี้ก็เป็นร้าน M&M เข้าไปแล้วกันร้านช็อกโกแลตของบิวสั่งชอบ อันนี้คือคลังของคนรัก M&M เลยนะเนี่ย อันนี้ก็คือซื้อ10นะแล้วเราก็เอาไปกดได้เลยจะเอาสีไหนแบบไหนเข้าไปกดได้เลย โอ้เดี๋ยวเรามากินไอติมกันดีกว่านี่เป็นไอติม M&M ด้วยนะ เราเข้าไปในดงไอติมช็อกโกแลต M&M กันดีกว่า นี่คือแหล่งนี้น่ากินมากๆนี่บิรุซังก็ซื้อไอศครีมช็อกโกแลตมาในราคา30หยวนนะครับมี M&M นี้ให้เพิ่มด้วยและข้างในนี้ก็จะมีเป็นอย่างนี้อุ้ยน่ากินมากๆมีช็อป M&M ให้ด้วยเราจะกินกันเลย นี่เลยเดี๋ยวเราก็จะมากินกัน 1 2 3 M&M กรอบมากอร่อยมาก ไอติมช็อกโกแลต เลอผ้า30 หยวนเลิศมาก150 บาทมั้งเนี่ยอร่อยจริงๆสุดๆ อ่ะเราก็กินไอติมช็อกโกแลตกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินเที่ยวกันต่อในถนนนานจริงๆ นี่เขาจะมีรถลากแบบนี้ด้วย อ๋อคนละ10 หยวนถ้าเกิดสมมติใครขี้เกียจเดินนะก็เนี่ยเสียตังค์ขึ้นรถไฟเนี่ย10 หยวน อ่ะแล้วก็มีอันนี้ Shanghai First Food Hall เป็น ร้านขายอาหารที่แรกของเซี่ยงไฮ้หรือนี่ อันนี้คือร้านแรกของเซี่ยงไฮ้เลยเหรอ เนี่ยเราต้องเข้าไปดูสักหน่อยแล้ว ดูแล้วลายก็เซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้ อันนี้ก็เป็นขนมหวาน ดูแล้วน่ากินน่ากิน อุ้ยขนมอันนี้ก็น่ากินอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นขนมโก๋หรือเปล่าไม่แน่ใจดูแล้วคล้ายๆคิดว่าใช่แหละ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้มีร้านมินิโซยิมหรือเปล่าเนี่ย ไปดูซิ ขายของน่ารักน่ารัก อันนี้เราก็จะเห็นแบบตึกรามบ้านช่องที่แบบสไตล์กึ่งกึ่งยุโรปกึ่งกึ่งแบบจีนนะครับแบบในเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลย โอ้อันนี้คือร้านชาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่ากลิ่นชาหอมมากๆเลย โอ้นี้มีจักรพรรดิด้วย เป็นขั้นตอนการทำชาหรือเปล่านี่ โอ้ไอศครีมนี่ก็น่ากิน ที่เซี่ยงไฮ้ก็มีอันนี้นะเป็น Starbucks Reserve Roastery นะครับแต่ที่โตเกียวก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่เข้า ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีชื่อว่าเจียงหนิงโรดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปวัด Jade Buddha Temple กันไปวัดพระพุทธรูปหยก เนี่ยในประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีเลนจักรยานนะครับซึ่ง อันนี้เป็นเหมือนจักรยานไฟฟ้ามั้งแต่รูปร่างเหมือนมอเตอร์ไซค์ เนี่ยเป็นจักรยานไฟฟ้าที่แบบรูปร่างเหมือนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ที่แบบเงียบมากเลยคือแบบเร็วเท่ามอเตอร์ไซค์อ่ะชนทีก็เจ็บเหมือนกันนะ อ่ะเราก็เดินเข้ามาใน วัด Jade Buddha Temple แล้วข้างในดูสงบเงียบเหมือน อุ้ยเจอหลวงจีนด้วย อุ้ยตรงนี้มีใครเอาตุ๊กตาไล่ฝนมา อามาเนะมันติดไว้ตรงนี้ด้วย ส่วนนี้จะว่าไปดูๆแล้วก็คล้ายๆสวนญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะ มีต้นหลิวต้นอะไรเนี่ยดูแล้วแบบประมาณนิกายเซนมาก ร้านขายของในวัดนี่เป็นของเครื่องรางที่ระลึก มีหยกมีอะไรเงี้ยดูแล้วแบบแพงมากๆเลย แต่ก็น่าจะเป็นของดีมั้งของปลุกเสก อันนี้หลวงพี่หลวงจีน นี่คือ เจ้าแม่กวนอิมที่เป็นหยก อันนี้ก็เป็น Jade Buddha Hall รู้แล้วพระพุทธรูปหยกนี่อยู่ในอุโบสถตรงนี้เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วข้างในเขาห้ามถ่ายนะครับก็เลยถ่ายมาให้ดูไม่ได้แต่ว่าองค์ใหญ่มากๆสวยงามมากๆเป็นหยกที่แบบว่าหยกขาวมากๆสวยจริงๆ ตอนนี้เราก็กระโดดมาอยู่ที่สถานีชิงเทียนตี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินย่านชิงเทียนตี้กัน เราก็ถึงย่านชิงเทียนตี้แล้วอันนี้ก็เป็นย่านที่แบบถนนเก่าๆนะครับแล้วก็จะมีตึกรามบ้านช่องแบบเก่าๆแต่ว่าร้านเนี่ยทันสมัย เดี๋ยวไปเดินดูอย่างนี้กัน ตรงนี้มันต้องมีความสำคัญอะไรแน่ๆเลยเพราะว่าทุกคน ก็มาแห่ถ่ายรูปกับป้ายตรงนี้ อ๋อรู้แล้วที่นี่คือที่ตั้งสภาแห่งชาติครั้งแรกของพรรคคอมมิวนิสต์นั่นเองนี่เขาเขียนไว้ตรงนี้ อ่านไม่ออกหรอกแต่ว่าใช้ Google แปลเอามีหน้าคนจีนถึงได้แบบมาดูกัน อันนี้ก็คืออนุสรณ์สภาแห่งแรกของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นเอง อันนี้เหมือนเขากำลังจะมีงานฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งทำลานเวทีไว้ตรงนี้ อันนี้เราก็มายืนที่ แหล่งช้อปปิ้งหลังสวนยู่เหยียน อันนี้เราก็มาถึงที่ หน้าสวนยู่เหยียนแล้ว เขาก็จะมีเป็น ร้านอาหารตรงนี้ด้วยนะใครอยากทานอาหารจีนๆก็อาจไปกินได้นี่อันนี้เป็นติ่มซำซาลาเปาด้วย เราก็เดินเข้าไปถนนข้างในยู่หยวนกัน หูชาผลไม้เนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยลองกินดูแล้วแบบ มันชื่นใจมันหอมหวานแล้วมันได้กลิ่นผลไม้จริงๆ อันนี้ก็เป็นประมาณศาลาริมน้ำ มีน้องเต่าด้วย อันนี้ก็คือประติมากรรมผลไม้แตงโมสตรอเบอรี่ อยู่หน้าประติมากรรมอัน โบราณโบราณ อันนี้ก็เป็นร้านชาเราสามารถชิมชาที่นี่ได้ ดูนี่เขาตำเครื่องรางเลยนะ เอาเป็นเครื่องหอมเขาตำเครื่องหอม หอมจริงๆอ่ะ